รต์ เตสริ วันนี้ขอนำเสนอดุษฎีนิพนธ์เรื่อง การพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ของนิสิตมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งคณะสงฆ์ไทย โดยมีคณะที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ดร.วัชรินทร์ ชาญศิลป์ประธาน รองศาสตราจารย์ดร.สุรพล สุริยพงศ์กรรมการครับผม ปัญหาและความสำคัญ แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกฉบับ ได้กำหนดรูปแบบการปกครองประมุขแห่งรัฐไว้ว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ทรงเป็นที่เคารพสักการะ และอำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดในการปกครอง นอกจากนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเกือบทุกฉบับ โดยเฉพาะปี 2540 2550 และ 2560 ที่มีเจตนารมณ์ให้ประชาชนพลเมืองร่วมคิด ร่วมทำร่วมตัดสินใจ ร่วมดูแลตรวจสอบและร่วมเรียนรู้เพื่อให้ประชาธิปไตยนั้น มีคุณภาพและเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง จึงเป็นมูลเหตุให้ผู้วิจัยสนใจที่จะศึกษาการพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย ทั้งนี้เพื่อจะได้นำผลการวิจัย ไปเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอในสถาบันการศึกษา ให้นิสิตได้เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อนิสิตจะได้ไปรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติ โดยมีวัตถุประสงค์หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพทั่วไปของการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย 2. เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย และ 3. เพื่อประยุกต์หลักพุทธธรรม เพื่อพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย โดยมีระเบียบวิธีวิจัยแบบประสานวิธี Mixed Method Research โดยมีกรอบแนวความคิด การวิจัยเชิงคุณภาพ เก็บข้อมูลจากผู้ให้ข้อมูลสำคัญจำนวน 20 รูปคน ด้วยแบบสัมภาษณ์เชิงลึกที่มีโครงสร้าง โดยมีวิธีการสัมภาษณ์เชิงลึกวิเคราะห์และนำข้อมูลมาพรรณนา และการวิจัยเชิงปริมาณเก็บข้อมูลจากแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้น 243 คนจากนิสิตฝ่ายคฤหัสถ์ สาขารัฐศาสตร์และสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีจำนวนทั้งสิ้น 618 คน มาวิเคราะห์ข้อมูลสถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ค่าความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้นอย่างง่ายๆ และการวิเคราะห์สมการถดถอยพหุคูณแบบเป็นขั้นตอน ผลการวิจัยพบว่า สภาพทั่วไปของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย มีนิสิตจากหลากหลายอาชีพสามารถเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองได้ตามปกติ มีการเรียนการสอนตามการเมืองการปกครอง มีการบูรณาการและประยุกต์หลักธรรมประกอบการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา หลักสูตรมีการปฏิบัติธรรมเพื่อความเป็นพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย นิสิตมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง ซึ่งจะอยู่ในหน้า 110 ตามตาราง 4.3 ครับท่านอาจารย์ครับ และเมื่อพิจารณาตามลำดับด้านการไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ด้านการประชาพิจารณ์ ด้านการออกเสียงประชามติ และมีส่วนร่วมอยู่ในระดับมากในหน้า 111 ตาราง 4.4 และด้านการมีส่วนร่วมในการปกครองส่วนท้องถิ่น การเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ด้านการเข้าชื่อถอดถอนนักการเมืองและข้าราชการเมืองระดับสูงออกจากตำแหน่ง ด้านการจัดตั้งเป็นสมาชิกพรรคการเมือง และด้านการมีส่วนร่วมการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ในระดับน้อยตามลำดับครับ ในตารางหน้า 4.5 112 ครับผม ต่อจากนั้นปัจจัยวัตถุประสงค์ที่ 2 ปัจจัยการกล่อมเกลาทางสังคม มีอิทธิพลต่อการพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทยอยู่ในระดับมาก ในตารางที่ 4.12 หน้า 119 ตามลำดับด้านสถาบันครอบครัว ด้านกลุ่มเพื่อนและชุมชน ด้านสื่อออนไลน์ และด้านสถาบันการศึกษา ซึ่งปัจจัยกล่อมเกลาทางสังคมนั้นทั้ง 4 ด้าน เราสามารถนำมาอธิบายพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทยเป็นค่าร้อยละ 45.6 หน้า 135 โดยมีสัมประสิทธิ์การถดถอยตามมาตรฐานตามลำดับเท่ากับ 0.478 เรียงตามลำดับครับท่านอาจารย์ครับ ครับ ต่อไปเป็นการตอบโจทย์วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 การประยุกต์หลักธรรมอัปปหานิยธรรม 7 เพื่อการพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของนิสิต มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย โดยนิสิตจะต้องมีระเบียบวินัยในการมีส่วนร่วมทางการเมือง มีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ยึดหลักการหลักเกณฑ์ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้พลเมืองตามการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้ปฏิบัติกัน ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการอยู่ร่วมและร่วมกิจกรรมทางการเมือง ตามกระบวนการที่สถาบันการเมืองได้กำหนดไว้ เคารพและปกป้องนักการเมืองดีๆเข้ามาบริหารประเทศ และการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนให้มีภาคทฤษฎีคู่กับภาคปฏิบัติ เช่นการจัดตั้งชมรม ทางรัฐศาสตร์ การจัดกิจกรรมให้ความรู้ ปลุกจิตสำนึก สร้างความตื่นตัวทางการเมือง สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง การตั้งศูนย์การเรียนรู้ชมรมทางรัฐศาสตร์ ในทุกวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รวมทั้งหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์กิจกรรม เช่นการจัดการเลือกตั้ง การประชาพิจารณ์ การออกเสียงประชามติ ดังรูปองค์ความรู้ที่การพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์นั้น เราสู่ภาคทฤษฎี เข้าสู่ภาคปฏิบัติ และก็จัดกิจกรรมครับท่านอาจารย์ครับ ผู้วิจัยขอจบการนำเสนอดุษฎีนิพนธ์เรื่องการพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย และผู้วิจัยขอน้อมรอรับคำแนะนำความรู้จากท่านอาจารย์ทุกท่านเพื่อทำให้ใจนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับผม
ก็เป็นการ